เรามาต่อกันในคลิปที่ สี่ กันเลยนะครับ คลิปที่ สี่ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆบนหัวเกียร์ รวมถึงการใช้เกียร์นะครับ ในตัวเกียร์ D เกียร์ S และการปลดเกียร์ว่าง อุปกรณ์ที่ว่าจะใช้กันยังไง เราจะมาชมกันทีละส่วนครับ
ในตัวรุ่น Limited ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่จุกจิกมาก ก็เริ่มจากสวิตช์ตัวนี้ครับ จะเป็นตัวสวิตช์ปิดระบบ traction control กับปิดระบบควบคุมการทรงตัวต่างๆ ถ้าเกิดผมปิดไปหนึ่งทีตรงนี้ปั๊บ นะฮะที่หน้าจอก็ที่หน้าบริเวณหน้าปัดก็จะโชว์นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ นะฮะถ้าเกิดผมกดเปิดอีกทีหนึ่งกดซ้ำอีกทีหนึ่งปั๊บอ่าเขาก็จะ ไฟที่โชว์อยู่ก็จะปิดออกนะครับ สวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเสมอนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับและต้องระมัดระวัง ถ้ามีเด็กๆเล็กๆนั่งอยู่ข้างๆมาด้วยบริเวณเบาะด้านข้างนะครับ อาจจะต้องระวังมือน้องๆนิดนึง เพราะตัวนี้จะมีผลต่อการขับขี่อย่างมากนะฮะ ขับขี่บนถนนปกติปุ๊บถ้าเราไปปิดเขาอาจจะทำให้มีอาการท้ายปัดได้ นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ อ่าในส่วนของตำแหน่งเกียร์ต่างๆ เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N นะครับ ก็จะ basic เหมือนรถเกียร์ออโต้ปกติทั่วๆไปอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้จะผมอธิบายฟังก์ชันเพิ่มเติมเรื่องของอ่าการใช้งานเกียร์ D การใช้งานเกียร์ S รวมถึงการปลดเกียร์ว่างด้วย สาม อย่างที่ผมจะพูดถึงที่อยู่อยู่ในรุ่นตัวรุ่น Limited นะฮะอ่าอย่างแรกเลย ตำแหน่งเกียร์ D ถ้าเมื่อไหร่ผมเข้าเกียร์ D ปั๊บ ที่หน้าปัดนะครับก็จะโชว์ตำแหน่งเกียร์ D เหมือนกันด้วย ในเกียร์ D ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันบางอย่างที่เขาซ่อนอยู่ สมมุติว่าถ้าเกิดผมกดปุ่มตรงนี้ครับ ระบบ Select Shift นะฮะถ้าเกิดผมกดปุ่มลบหนึ่งครั้งปั๊บ ก็จะขึ้นนะครับ สังเกตที่ หน้าจอทางด้านแถบซ้ายนะครับ อ่าก็จะมีหน้าจอตัวนี้ขึ้นมา อ่าตรงนี้คืออ่าระบบตัวหนึ่งที่จะคอยลดเพดานเกียร์นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องไม่อยากจะให้ตัวรถเขาเล่นถึงเกียร์สิบนะครับ เพราะตัวรถนี้คันนี้มีเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ที่มีสิบ speed นะฮะก็อยากเล่นถึงเกียร์ไหนก็สามารถ setting ได้ หรือทำการมอนิเตอร์ดูเกียร์เราได้ครับผมว่า อ่าตอนนี้รถเราเล่นถึงเกียร์อะไรอยู่แล้วนะฮะ โอเค นี่คือเรื่องของเกียร์ D ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานช่วงจังหวะที่ว่าสมมุติถ้าเกิดลูกค้าบางทีใช้ ระบบ Engine Brake หรือใช้เครื่องยนต์ช่วยเบรกถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดว่า มีการเหยียบเบรกฉุกเฉินกระทันหันนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้ประมาณหนึ่ง ตามต่อด้วยเรื่องของลูกค้าสมมุติถ้าเกิดไปในพื้นที่ที่ว่า ขึ้นทางชันหรือขึ้นเขาลงเขาทางคดเคี้ยวเยอะๆ ไม่อยากให้เขาเล่นเกียร์เยอะสูงจนเกินไปก็สามารถเซตตั้งค่าได้ นะฮะอ่ะต่อมาครับสมมุติถ้าเกิดผมมาที่เกียร์ S วิธีเข้าเกียร์ S นะครับผมต้องกำหัวเกียร์ตรงนี้นะครับบริเวณตัวสลัก shift lock ผมต้องกำก่อนปั๊บ ผมต้องกำก่อน ปั๊บแล้วก็ดึงลงมาหนึ่งครั้งจะกลายเป็นเกียร์ S สังเกตที่ตำแหน่งที่หน้าจอนะครับไฟจะโชว์ไปตำแหน่งเกียร์ S แล้ว อ่าซึ่งเกียร์ S ตรงนี้เนี่ยเป็นเกียร์สปอร์ตความแตกต่างระหว่างตัว D ตัวเกียร์ D กับตัวเกียร์ S ก็คือว่า ตัวเกียร์ S ลูกค้าจะสามารถลากเกียร์ได้นะครับลากเกียร์ให้ขึ้นขึ้นอยู่ในรอบสูงๆได้มากกว่าปกติซึ่งมากกว่าตัวเกียร์ D นะฮะ อันนี้อันนี้คือ feeling การขับปกติแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมไปกดตัวปุ่มระบบ select shift ตัวนี้ปั๊บ ตัวหน้าปัดนะครับเดี๋ยวก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นตำแหน่งเกียร์อย่างตอนนี้โชว์เป็นเกียร์หนึ่งผมกดบวกอีกทีนึงเป็นเกียร์สองกดบวกอีกครั้งครับสังเกตนะครับไฟเขาก็จะกระพริบ ที่ตัวสัญลักษณ์เกียร์ ตรงนี้จะหมายความว่า ย่านความเร็วที่เรากำลังขับอยู่กับตัวเกียร์เขาไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับเราต้องให้เขาสัมพันธ์กันกันก่อนถึงจะสามารถทำให้เปลี่ยนเกียร์เป็นลำดับถัดไปได้ นะครับถ้าเราเลิกใช้งานกับฟังก์ชันตรงนี้แล้วให้เราทำการผลักหัวเกียร์เบาๆครับมาที่เกียร์ D ระบบจะทำการตัดทุกอย่างมาเป็นปกติทั้งหมดครับ สุดท้ายครับผมผมก็จะพูดถึงเรื่องของการปลดเกียร์ว่างสมมุติถ้าเกิดลูกค้ากรณีจอดซ้อนคัน นะฮะต้องไปจอดตามห้างเผื่อมีคนมาเข็นนะครับในกรณีที่เกิดว่าเราไม่อยู่วิธีการปลดเกียร์ว่างก็คือว่า หนึ่งเลยครับอย่างแรกนะครับให้เราทำการเหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็เข้าเกียร์ P ครับผมอ่าถัดมาครับกดปุ่ม Push Start หนึ่งครั้งนะครับก็ซึ่งก็มือมันคือเหมือนการดับรถตามปกติทั่วไปหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บให้เราทำการเหยียบเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วตามต่อด้วย การดึงหัวเกียร์เข้าที่เกียร์ว่าง นะฮะสังเกตที่ตัว ชุดหน้าปัดนะครับจะเป็นตัวเกียร์ N เกียร์ว่างแล้วก็สังเกตที่ตัวชุดวิทยุนะครับจะเป็นจะระบบเขากำลังทำงานอยู่ แล้วชุดหน้าปัดจะมืดสนิทหมดอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะหลังจากนี้เสร็จปุ๊บให้เราทำการเปิดประตูครับฝั่งคนขับผมถ้าเกิดผมเปิดปุ๊บสังเกตนะครับปั๊บ อ่าระบบตัวชุดวิทยุเขาจะดับตามต่อด้วยชุดหน้าปัดนะครับจะกลายเป็นสีขาวอันนี้คือการ วิธีการที่เราสามารถเข้าเกียร์ว่างได้เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างตรงนี้สมมติถ้าเกิดว่าผมลืมเข้าหรือเดินขึ้นมาบนรถปุ๊บ ผมกลับไปเข้า P เหมือนเดิมผมเหยียบเบรกเข้า P ปั๊บ ตรงนี้ ถ้าผมจะทำการ กลับมาที่เกียร์ว่างอีกครั้งหนึ่งผมเหยียบเบรกเข้าผมทำไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้ผมจะต้องสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดตรงนี้คือเรื่องของวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆบนคอนโซลเกียร์ของคนขับครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับในคลิปที่สี่คลิปนี้ สิ่งที่ผมพูดไปก็จะเป็นทั้งหมดในเรื่องของตัวอุปกรณ์ต่างๆบนหัวเกียร์ นะฮะคลิปที่ห้าจะเป็นอะไรเราจะมาชมกันต่อนะครับ